สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับผมวันนี้ทีมชุดใหญ่ของทีมสาวไทยของเราลงสนามแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกนะฮะ 2023 สนามแรกที่เวียดนามนะครับวันนี้ก็เจอกับทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับซึ่งก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทีมสาวไทยของเราที่ผลงานค่อนข้างดีเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันนะฮะแล้วก็เป็นการได้กลับมารวมตัวกันในระยะเวลาที่อาจจะไม่ได้นานมากนะครับในช่วงการฝึกซ้อมที่ผ่านมาแต่ว่าเราก็ถือว่าประเดิมสนามทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้แข่งขันที่สนามวินฟุกสเตเดียมนะฮะที่ประเทศเวียดนามนะครับผมทีมสาวไทยของเราเจอกับอินโดนีเซียนะครับซึ่งทางทีมไทยของเรา 6 คนแรกที่ส่งลงสนามในวันนี้ก็มีสิริมามานกิจเป็นมือเซตนะครับบีหลังก็เป็นธนชาสุขสดหัวเสานะครับเป็นอัชราพรหงยศคู่กับศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับส่วนบอลเร็วเป็นพิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กับทัดดาวนึกแจ้งนะครับขณะที่ตัวรับอิสระก็เป็นปีรแป้นน้อยจับคู่กับทางด้านของจีดาภานาหัวหนองนะขณะที่ทางฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันว่าไม่มีเมกาวตีฮังเกสตี้นะครับดาวตบตัวเก่งนะครับอดีตผู้เล่นของทางซูพรีมแต่ก็ยังมีราตีบูรันดารีเป็นหัวเสาตัวหลักของทีมสำหรับในเกมนั้นนี้ก็ต้องบอกว่าตามเกมตามฟอร์มตามมาตรฐานเนี่ยทีมไทยของเราค่อนข้างที่จะเหนือกว่าอยู่แล้วรูปแบบการเล่นนะครับเรื่องของเกมรุกนะฮะเรื่องของเกมรับเราก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับก็คู่แข่งอินโดนีเซียเนี่ยนะครับปัญหาของพวกเธอก็คือข้อผิดพลาดในทั้งเรื่องของเกมรับเสิร์ฟนะฮะรวมไปถึงเกมรุกที่จังหวะบางช่วงบางตอนพวกเธอก็มีข้อผิดพลาดกันเองส่วนทีมไทยของเราก็ถือว่าเล่นได้ตามฟอร์มนะฮะตามมาตรฐานของเราในวันนี้อาจจะมีบางช็อตบางลูกที่ผิดพลาดกันเองบ้างแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะเซตแรกเนี่ยเราเริ่มที่จะนำห่างในช่วงท้ายๆนะครับแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นแท่นปิดเซตได้เนี่ยอินโดนีเซียเขาก็ไล่ตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ยังเฉือนเอาชนะไปนะครับตอนลูกสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะเป็นลูกเสิร์ฟเอสไปด้วยนะฮะก็ชนะไป 26-24 นำไปก่อน 1-0 เซตนะส่วนเซต2เกมก็คล้ายๆกับในเซตแรกนะครับแต่ว่าเซต2เนี่ยทีมไทยเปลี่ยนผู้เล่นแทบจะเรียกว่าเกือบหมดเลยนะฮะทั้งชัชชุออนลงมานะครับรวมไปถึงวิภาวีลงมาหรือแม้แต่ตัวบอลเร็วนะก็เปลี่ยนที่ชากรลงมาด้วยนะครับซึ่งเกมในเซต2ก็คล้ายๆกับเกมในเซต1นะครับคือค่อนข้างที่จะสูสีแล้วก็ทีมไทยเราก็ยังมีมาตรฐานในเกมรุกที่ค่อนข้างดีรวมถึงอินโดนีเซียเองเขาก็มีพลาดบ้างมีเสียบ้างอะไรพวกนี้ซึ่งเซต2เนี่ยอย่างที่บอกไปเกมมันคล้ายๆกับเซต1เรามันเริ่มนำในช่วงท้ายๆเกมนำห่างไปแล้วสัก 3-4 แต้มแต่ว่าเราก็มีข้อผิดพลาดที่โดนคู่แข่งก็ไล่ขึ้นมาได้บ้างนะฮะช่วงท้ายแล้วก็เสมอกันจนต้องเล่นแต้มดิวนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ยังเอาชนะไป 26-24 ขึ้นนำไป 2-0 เซตนะครับส่วนเกมในเซตที่3เนี่ยเราก็กลับมาใช้ line up เดิมเหมือนกันในเซตแรกแต่ว่าตัวเซตนี่เปลี่ยนเป็นพรพันธ์ได้ลงสนามเป็นตัวหลักและขณะเดียวกันนะครับเกมเซตนี้อินโดนีเซียเขาก็เริ่มที่จะทำได้ดีขึ้นในช่วงสักกลางๆเกม มีช่วงเวลาที่ขึ้นนำทีมไทยได้บ้างแต่ว่าพอเล่นๆไปสักพักหนึ่งทีมไทยเรามาตรฐานดีกว่านะครับเกมรุกประสิทธิภาพในการเล่นค่อนข้างดีกว่าก็สุดท้ายก็ชนะไป 25-20 คะแนนนะครับทำให้ทีมไทยเราก็คว้าชนะในเกมนัดนี้ไป 3-0 เซตนะครับ 26-24 26-24 แล้วก็ 25-20 คะแนนนะครับผมก็ทีมไทยเก็บชัยชนะเก็บ3คะแนนแรกของการแข่งขันไปครองนะครับโดยที่ ก็ไม่เสียเซตเลยนะครับโดยที่ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนี้นะฮะก็เป็นทางด้านของธนชาสุขสดซึ่งก็เป็นตัวหลักที่ได้เล่นมาตั้งแต่เซต1เลยนะครับทำไป16คะแนนนะครับรองลงมาเป็นทางด้านของ อัชราพรคงยศนะครับทำไป10คะแนนนะครับอันนี้ก็เป็นของทีมไทยนะส่วนอินโดนีเซียเนี่ยทำแต้มเยอะสุดเป็นฮันนี่นะครับเบอร์15ทำไป12คะแนนด้วยกันก็นี่เป็นเกมนัดแรกของทีมไทยที่ลงสนามไปในวันนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะนัดที่2ทีมไทยของเราจะลงสนามเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับในเวลา 16 นาฬิกาก็เช่นเดิมนะครับติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้ผ่านทางช่องวัน 31 นะครับขณะที่ผลงานของน้องๆสาวไทย U19 นะครับที่แข่งขันในศึกชิงแชมป์โลก 2023 ที่ประเทศฮังการีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเราเจอกับทางด้านของทีมชาติบราซิลนะครับซึ่งก็เป็นงานหนักของทีมไทยอยู่แล้วนะครับในการเจอกับบราซิลนะฮะแล้วก็ผลงานของเราเราชนะมา1เกมนะฮะแล้วก็แพ้ไป1เกมนะแล้วก็นัดนี้ก็เหมือนเป็นแมตช์ที่เราก็ต้องการชัยชนะเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบนะฮะรวมไปถึงจะจบอันดับที่ดีที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ นัดนี้เราก็ยังส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามเหมือนเดิมนะทั้งกนกพรวริศรากาญจนาภัทรวดีพุทธิมนต์ประพัชยานะฮะก็ลงสนามเป็นตัวหลักในเกมนี้แต่ว่าในเกมนี้ก็ต้องบอกว่าบราซิลเขาเล่นได้ค่อนข้างดีกว่านะประสิทธิภาพในเกมรุกของบราซิลก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับเรื่องของรูปร่างส่วนสูงนักกีฬาก็ถือว่าได้เปรียบทีมไทยค่อนข้างเยอะเลยนะครับทำให้เซตแรกเนี่ยบราซิลเอาชนะไปนะครับ25-13 ก็ขาดลอยเลยเรามีปัญหาในเรื่องของเกมรับเสิร์ฟแล้วก็จังหวะการต่อบอลเรื่องของการทำเกมรุกนะครับคือการเจอกับบราซิลมันก็อารมณ์ประมาณเหมือนกับเราเจอกับบัลแกเรียในนัดที่2อ่ะนะมันก็ติดติดขัดหลายอย่างนะครับแสดงที่บราซิลชนะไปขาดเลยนะเซตที่2เนี่ยเราเริ่มที่จะตั้งเกมได้นะครับทำแต้มสู้กับบราซิลได้ดีนะครับก็มีช่วงจังหวะที่เราโดนนำไป2แต้มแล้วก็ไล่มาเหลือ1แล้วก็มีช่วงที่เราตีเสมอรวมไปถึงมันก็มีช่วงที่เราได้มีโอกาสที่จะทำแต้มขึ้นนำได้นะครับแต่ว่าเล่นๆไปสักพักหนึ่งความแน่นอนในเกมเนี่ยเราก็ไปพลาดกันในช่วงท้ายมันมีช่วงที่เราไปพลาดเสียกันเอง 2-3 แต้มติดๆกันในช่วงท้ายเกมทำให้บราซิลเขาก็ทำแต้มหนีห่างแล้วก็ชนะไป 25-21 นะฮะเซต2ถือว่าเป็นเซตที่เราเล่นได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าความแน่นอนในเกมอย่างที่บอกไปว่าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทำให้เราแพ้ไปนะส่วนเซตที่3เนี่ยกลับมาเป็นทางฝั่งของบราซิลที่เล่นได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับอารมณ์คล้ายๆกันในเซตแรกเลยเขาค่อนข้างที่จะดีกว่านะฮะเรานี้พอโดนไป 2-0 แล้วเหมือนแผ่วๆลงไปเยอะเหมือนกันนะฮะทั้งในเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของเกมการแข่งขันก็เราแพ้ไปนะครับ 25-15 คะแนนนะครับทีมไทยก็แพ้ไป0-3 เซตในนัดนี้นะฮะซึ่งสรุปผลงานเนี่ยเราเล่นไป3เกมชนะ1แพ้2มีอยู่3คะแนนตอนนี้ก็ยังไม่เข้ารอบนะขณะที่คู่แข่งเนี่ยในสายของเราทั้งบราซิลทั้งอิตาลีแล้วก็บัลแกเรียตอนนี้เข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายไปแล้วก็เรายังเหลือเกมการแข่งขันอีก2นัดที่จะเจอกับทางด้านของอิตาลีนะครับในนัดต่อไปแล้วก็นัดสุดท้ายจะเจอกับทางด้านของแคนาดานะครับก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อลุ้นเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายนะฮะในตอนนี้ก็เป้าหมายก็คือเอาอย่างน้อยก็เข้ารอบไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับเกมการแข่งขันในนัดต่อไปเนี่ยเราจะได้พัก1วันคือวันนี้ไม่มีแข่งขันนะครับนัดต่อไปจะเล่นในวันที่5สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มนะฮะจะเจอกับทีมชาติอิตาลีนั่นเองนะฮะก็ รอลุ้นให้กำลังใจกันนะครับได้พัก1วันนะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเล่นอีก2วันติดนะก่อนที่จะแข่งขันในรอบต่อไปนะซึ่งเราก็ต้องพยายามเอาชนะ อิตาลีให้ได้รวมไปถึง ชนะทางด้านของแคนาดาให้ได้นะครับคือตอนนี้ยังไม่เข้ารอบนะยังไม่การันตีเข้ารอบถ้าเกิดเราแพ้แคนาดาในนัดสุดท้ายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ที่เป็นทีมแคนาดาเข้ารอบมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องทำผลงานให้ดีสุดใน2เกมที่เหลือหลังจากนี้นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลการแข่งขันของทีมชาติไทยชุดใหญ่รวมไปถึงน้องๆในชุดU19 ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กับช่องเราเลงของเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ